ไปคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปอีกหนึ่งทีมที่ตอนนี้นี่
ใช่ ไม่สัมภาษณ์ไม่ได้
ไม่สัมภาษณ์ไม่ได้เลย ไม่สัมภาษณ์เราอาจจะมี
แต่ของดีเราเก็บเอาไว้ที่หลังไง
ของดีมาต้องเก็บที่หลังเสียงดีก็ต้องอยู่ที่หลัง
ใช่ เสียงดีเรา ใช่ เสียงดีเราต้องเก็บไว้ที่หลังค่ะ
คือหนูไม่ได้เรียนสปอนเซอร์เลย
ไม่อะไรดีๆเก็บไว้ที่หลัง
จริงๆไปชมกันดีกว่ากับทีมของอัลพายสวัสดีค่ะ
ไป สัมภาษณ์เลยค่ะ เอาพาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หาที่อยู่ไม่ได้เลยยืนกันดำทะมึนไปหมดเลย
นี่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 
ตรงกลางหนูขออนุญาตนะคะ
ของ
แนะนำตัวนะครับ
ค่ะ
ผมสมเกียรติประทุมแก้วนะครับ
จากร้าน
ดาวรุ่ง car Audio สระบุรีครับ
อีกหน่อยเขาจะเปลี่ยนแล้วเขาจะไม่เป็นดาวรุ่งเขาจะเปลี่ยนเป็นดาวค้างฟ้า
ครับผม เดี๋ยวยังไม่จบฮะ DRC Car Audio Club Thailand ก็เป็นรถ
วันนี้เอาอะไรมาแข่ง
Vios ฮะ
วีออสแข่งรุ่นอะไรคะ
Vios ครับวันนี้แข่งรุ่นทั้ง4 Woofer
มาคันไหนอีกคันไหนอีก
คันต่อไปคันไหนคะ
มาคนนี้อันนี้น้องใหม่ใช่ไหมคะ
น้องแบงค์ฮะน้องแบงค์
ครับน้องใหม่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อน้องค่ะ
ลงแข่งรุ่นอะไรคะ
TR 2 Woofer
จ้ะ
ครับผม
คันต่อไปค่ะ
มาคันต่อไปคันไหนคันไหนจากร้านไหนคะมา
ชานชัยครับ จากร้านชานชัย Sound บ่อวินครับชลบุรีครับ
เอารุ่น
ทั้ง4 Woofer ครับ ครับผมครับ
เอาอะไรมาสู้กัน
เอาอะไรมาสู้เหรอครับ ทีมงานครับ เอาทีมเวิร์คครับ
คือทีมเวิร์กดีอุ่นใจไปกว่าครึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ แน่นอนครับ
ร้านนาย 2012 car Audio ครับลำลูกกา
เอารถคันไหนมา
ลงแข่ง คันนี้ครับ Cefiro แข่งรุ่น Advance 2 Woofer ครับ เรามีความสามัคคีมาแข่งครับ
ต้องมาเจอ
เราไม่ได้แข่งกับใครครับสนามนี้เราแข่งกับตัวเอง
คือว่านี่คืออีกหนึ่งทีมสำคัญของวงการแล้วปรบมือให้เอาไป พูดดังๆค่ะพูดอีกค่ะขายสปอนเซอร์อีกค่ะขายกันอีกค่ะ
คุณผู้ชมคะในงานนี้นะคะแดนเซอร์เต้นกันสนุกมากดูจากข้างหลังนะคะลำไยไหทองคำก็มาแต่ว่าดูจากสีหน้าของกรรมการแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันนะคะ ค่อนข้างเครียดมากเลยค่ะท่าทางจะพูดดังกันมากเลยนะคะ
เราไปพบกับนี่โก้ชัยนา Sound สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่โก้คะ กฎเกณฑ์ในการเลือกนักแข่งของพี่พี่เลือกจากอะไร พี่บอกหนูหน่อยว่าพี่เลือกจากอะไร
<laughs>
เอามายืนใกล้ๆกัน รักกันหน่อย
หน้าตากันเลยครับหน้าตา
<laughs> วันนี้ชัยนา Sound นำมากี่คันในการแข่งขันคะ
ครับ สามคัน
3 คัน
สามคันน่าระยอง
แนะนำตัวหน่อยมาจากไหนคะ
ระยองครับ
ลงแข่งรุ่นอะไรคะ
รุ่น SQL รุ่น 145 dB
145 dB
คิงด้วย King of SQL
รุ่น King of ด้วย
อ๋อเหรอ ลง2รุ่นเลย
ครับ
พี่ก็มั่นใจคันนี้ยังไงทำไมถึงเลือกเขามาแข่ง
ผมมั่นใจมากอันนี้แชมป์เก่าจากพัทยา
ว้า รู้จักแชมป์เก่าจากพัทยาไปแล้วมาคันต่อไป
<laughs> ครับ
ต่อไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากนี่คันไหน
อ่ะ
รุ่นค่ะ
ดีคะ
มา
รุ่นนี้เลย
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสมพงษ์แก้วกล้าครับ
จากจังหวัด
เจ้าของรถอันไหนจังหวัดอะไร
จากกำแพงเพชรครับ
ค่ะ
ลงรุ่นอะไรคะ
รุ่น
เห็นไหม
140 dB ครับ
รถคันนี้พี่โก้ค่ะ พี่โก้มั่นใจอะไรเขา พี่โก้ถึงให้เขามาแข่ง
คันนี้สองรถมีสองคนมีพี่น้อง
ค่ะ
น้อง เป็นนักแข่ง
ค่ะ
พี่เป็น support เรื่องเงินทุน
อ๋อ
พี่ทุนเยอะ
แต่น้องชอบแข่ง
ก็คือชอบแข่งอะไรเงี้ย
รถคันนี้เขาดูแล้วเขาเจ๋งยังไงทำไมพี่ถึงเลือกเขามาแข่ง
คือ
เสียงหรืออะไรยังไง
พอลูกค้า unlimit เนี่ยครับ เราสามารถเลือกสเปคสินค้า ตามที่เราต้องการที่เราออกแบบได้เลย
แล้ว
หลายๆครั้งที่เราออกแบบเสร็จแล้วแต่ลูกค้าไม่
จ้ะ
support เรื่องงบประมาณ
budget
budget มันก็แบบทำยากขึ้น
มันกดดันเนาะ
แต่ถ้าเราตั้งโจทย์110เดซิเบล
ค่ะ
unlimit คือเรื่องงบ
ค่ะ
ผมทำได้เกิน140ที่ตั้งไว้
โอ
อันนี้วัด dB ไป้แล้วอะไรทำได้มากกว่าเกินเลยใช่ครับ
คือเกินเลย โอ้แล้วคุณภาพเสียงหรือรายละเอียดเสียงมันเป็นยังไงคะพอ unlimited เนี่ย
เสียงจะดีมาก รายละเอียดเสียงคือ tonal balance sub bass mid bass นักร้องชิงฉาบแฉ snare hi-hat
โอ้โหมาครบ
โหครบ
รายละเอียดเสียง
มาครบ
คือหนูอยากให้เห็น
มาครบ
คือ
หน้าพี่โก้มากอะพี่โก้ดูภาคภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองเค้นมันออกมาได้มากอะ
ครับ
พี่โก้ดูแบบว่าเฮ้ยกูทำได้อะจากจังหวัดอะไรคะ
เออจังหวัดอะไรคะ
แปดริ้วครับฉะเชิงเทราครับ
แปดริ้วฉะเชิงเทรา วันนี้รถอะไรคะยังไง
ก็เป็น Honda Civic อะครับ
Honda Civic แล้วแข่งรุ่นอะไรคะ
ครับ รุ่น King of 140 dB
140 dB เหมือนกัน
ครับ
อืม
ในฐานะที่เราก็เป็นเจ้าของร้านด้วยเป็นหัวหน้าทีมแข่งแล้วนำรถลูกค้ามาแข่งเองด้วย
อืม
อยากให้ฝากถึงคนดูที่อยู่ทางบ้านว่าทำไมเขาต้องไปติดเครื่องเสียงร้านพี่คะ
คอนเซ็ปต์ร้านผม
ค่ะ
เน้นการออกแบบติดตั้งตามหลักวิชาการ คือถ้าคุณชอบเรื่องหลักวิชาการ เรื่องวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์เสียงต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงไพเราะเป็นยังไง ทำ ยังไงให้ออกมาเสียงดี แบบใช้หลักวิชาการมาหาผม
ตามนั้นตามความชอบ
ครับ
ชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้น
ใช่ครับ
นะจ๊ะวันนี้ต้องขอบคุณค่ะกับพี่โก้ชัยนา Sound ใกล้อีกนิดไม่ผิดหวังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะหนูบอกแล้วว่าทีมเนี้ยลูกชายหน้าตาดีเท่านี้แหละ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ใช่อยู่นี่เลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้เราต้องไปทีมอื่น
ต้องไปทีมอื่นด้วย
คุณผู้ชมป่าแป้งชอบอันนี้ อันนี้เป็นแบบว่าน่ารักน่ารักเป็นแบบว่าโบโซ่ เป็นการ์ตูนอ่ะเป็นแบบพับลูกโป่งให้กรรมการเงี้ยเฮ้ยอันนี้ไอเดียดีหนูชอบส่วนตัว